ทำไมหลวงปู่จึงมาเรียกอย่างนี้นะแหมชื่อเพราะๆเยอะๆก็ไม่เรียกนะหลวงพ่อ
ตอนนั้น กรมพระนครสวรรค์ท่านเสด็จไปที่นั่น
โอ้มีเรื่องครับครับครับ
นะ แล้วก็ท่านบอกว่าหลวงพ่อปานท่านอาจจะเผลอ บอกเอ้ยพระไปเรียกไอ้ลิง3 ตัวมาที่
โอ้โห
ท่านจะใช้งานที่เราต้องทำใช่ไหม
โอ้
พอไปถึงไปกราบหลวงพ่อปานกรมพระนครสวรรค์ท่านบอกว่าหลวงพ่อครับนี่พระนะครับไม่ใช่ลิง
โอ้โห
ท่านบอกเฮ้ยชาตินี้มันเป็นคนเป็นพระชาติก่อนเป็นลิงข้านี่
แหม
<laughs> รอชาติก่อนหมดทางเพียง
เข้าใจแก้ปัญหานะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ท่านติดปากท่านเลยนะ
ครับครับ ก็เป็นนั้นว่าเป็นเรื่องของหลวงปู่ไป
คนที่มีทรัพย์น้อยแต่ถวายสังฆทานได้ แต่สังฆทานนี้ไม่จำเป็นต้องไปเอาชุดละร้อยเราไม่มีถึงร้อยกับเขานี่ เรามีแค่2 บาท3 บาทหรือ5 บาทหรือ10 บาท แล้วก็ใส่ซองเขียนหลังซองบอกนี่ถวายสังฆทาน ก็เป็นสังฆทาน หรือว่าถ้าไม่มีโอกาสมาที่นี่อยู่ที่บ้าน สังเกตดูวัดไหนท่านฉันรวมกันตั้งแต่4 องค์ขึ้นไปอันนี้เป็นคณะสงฆ์ สมมติว่าพระวัดนั้นมี30 องค์ ไม่ได้ใบหวยนะเจ้าสงฆ์ไม่มาเป็นไร <laughs> เจ้าก็จะบอกไปแล้ว ท่านมี30 องค์แต่ฉันไม่รวมกัน มีอยู่วงหนึ่งฉันรวมกันตั้งแต่4 องค์ขึ้นไป4 องค์ก็ใช้ได้เป็นคณะสงฆ์ เราก็เอาของไม่ราคาไม่มาก อย่างข้าวสักถ้วยหนึ่ง กับข้าวจะไปอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าน้ำปลากะปิ กุ้งแห้งอะไรก็ใช้ได้ทั้งหมด เอาไปถวายในวงนั้น แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทาน ไม่ต้องไปว่าอิเมหิสกาลีไม่จำเป็นต้องว่านะ เราส่งเข้าไปท่านรับเป็นสังฆทานทันทีนี่การปฏิบัติของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็หวังให้ทุกคนเข้าถึงพระนิพพาน ต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์สิ่ง สถานที่จะพ้นทุกข์จริงๆได้คือพระนิพพานแห่งเดียว ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์ก็ทุกข์ตามนี่แหละตอนนี้เราทุกข์อยู่ ถ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์หรือพรหมก็ตาม <coughs> จะมีความสุขชั่วคราว เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาทุกข์ใหม่ ดินแดนที่ไม่ต้องกลับมาทุกข์ใหม่ก็มีดินแดนเดียวคือพระนิพพาน ฉะนั้นในขั้นแรกขอทุกคนก่อนที่ท่านภาวนา ก่อนที่จะภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจออกก็ดี ให้คิดตามความเป็นจริงว่าการเกิดในโลกมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์จากความเกิดทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยทุกข์จากความหิวกระหาย ทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจทุกข์จากความตายเข้ามาถึง ทั้งหมดที่มันทุกข์ ถ้าเรายังเกิดเป็นมนุษย์อยู่เพียงใดก็ต้องทุกข์เพียงนั้น ไม่พ้นทุกข์ ถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมก็มีความสุขชั่วคราว ไม่ช้าเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีกลับมาทุกข์ใหม่ ขอให้ทุกคนตั้งใจคิดว่าการเกิดคราวนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย เมื่อการตายคราวนี้ก็ตายครั้งสุดท้ายไม่ตายต่อไปอีกนั่นคือเราไปพระนิพพาน หลังจากนั้นก็จับลมภาวนา จับลมหายใจเขาออกก็ภาวนาด้วย ให้ใจเข้านึกว่านะมะใจออกนึกพระทะ แต่การภาวนานี่ครูจะแนะนำให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ภาวนาเพียง10 นาที ความจริง10 นาทีจะรู้สึกว่าน้อยไปแต่ความจริงไม่น้อย ในช่วงเวลา10 นาทีนี้จะคิดว่าน้อยเกินไปนะไม่ได้ ขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีรู้ลมหายใจเขาออกก็ตาม พอเดี๋ยวหนึ่งก็จะมีลมอื่นเข้ามาแทรก คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแทน ฉะนั้นถือว่าจิตฟุ้งซ่าน ก็อย่าเพิ่งตำหนิตัวเอง ถือว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เราฝึก เมื่อรู้ตัวจิตฟุ้งซ่านเราก็เริ่มต้นใหม่ จับลมหายใจเขาออกใหม่ภาวนาใหม่ว่าอย่างนี้ต่อไป ทีนี้การฝึกอย่างนี้จะต้องได้ทิพคุยานก่อน คำว่าทิพจักขุญาณ ไม่ได้แปลลูกตาเป็นทิพย์ ท่านแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ หรือว่าแปลว่าใจทิพย์ก็แล้วกัน
เพราะว่าคำว่าเกราะเพชรญาติโยมพุทธบริษัท เป็นของที่มีความสำคัญมาก นอกจากจะป้องกันคุณผีคุณคนแล้ว ถ้าว่าทุกคนปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด จะป้องกันได้ทุกอย่าง อันตรายจะมีกับท่านได้ แต่ทุกคนจะไม่มีอันตราย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ทุกอย่างถ้ามากระทบกระทั่งเข้า ทุกคนจะมีความรู้สึกว่า มันกระทบเบาๆ สิ่งที่ปรากฏชัดมาแล้วก็มีสองอย่าง คนที่มานั่งที่นี่หลายคนประสบมาแล้ว นั่นก็คือว่า น้ำมันชาตรี กับมีดหมอ มีดหมอก็เป็นมีดหมอชาตรี คำว่าชาตรีนี่มีกำลังเหนือคงกระพัน ในสมัยโบราณเรียกว่าคงกระพันชาตรี คำว่าชาตรีในหนึ่งท่านเรียกว่าลูกเบา ถ้ากระทบกระทั่งอะไรเข้าหนัก จะมีความรู้สึกเหมือนกับของเบาๆอย่างกับมีหลายคน อย่างที่ดร.ปัญญาเรียกเมื่อกี้นี้ เธอถูกรถชนกระเด็นไปประมาณ3 วา ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แล้วก็ มีผู้ชายคนหนึ่ง เขียนหนังสือมาแจ้งให้ทราบว่า เธอนั่งรถขี่มานั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป มีรถมาชนเธอ รถขาดสองท่อน ล้อด้านหน้าวิ่งไปทางล้อด้านหลังวิ่งไปทางรถล้ม เธอก็ลุกขึ้นปัดฝุ่นแล้วก็เดินผิวปาก แล้วก็ตำรวจมาถามว่าศพอยู่ที่ไหน เธอบอกศพก็คือผมเอง
เวลาปฏิบัติจริงๆอันดับแรกให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นให้
ทราบ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก อารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรกเวลานั้นจิตเป็นสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐานคือลมหายใจเข้าออก อย่าลืมนะ ว่าคำว่าสมาธิไม่จำเป็นต้องมาถึงกับขั้นไม่รู้ตัวไม่ใช่อย่างนั้น สมาธิขณะใดที่จิตใจตั้งอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเรียกสมาธิ ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะภาวนาด้วย สำหรับด้านสุขเวโกนี่คำภาวนาไม่จำกัด ก็เรียกว่าท่านจะภาวนาว่ายังไงคล่องตัวมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยน สำหรับญาโยมที่เคยปฏิบัติมาก่อน จะเคยภาวนาไปอย่างไหนก็ตามอันนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแต่เพียงแต่ว่าให้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออก ถ้าไม่เคยภาวนามาเลยให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ถ้านึกว่าพุทโธ เป็นพุทธานุสติ รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานุสติ ก็ได้ทั้งสองอย่างเป็นกรรมฐานสองอย่าง นี่คำภาวนาก็รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นการระงับจิตฟุ้งซ่าน ตามธรรมดาจิตของเราต้องฟุ้งซ่านเป็นของธรรมดา เพราะว่าจิตนี่เป็นพรรคพวกติดต่อร่วมกับนิวรณ์มาตลอดกาลตลอดสมัย เพราะอาการฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์ตัวที่สี่ที่อุทธัจจะกุกุจจะ อย่างนี้มันก็คบกับกันมานานถ้าเราจะหักห้ามไม่ฟุ้งซ่านมาเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธียืดหยุ่น ยอมแพ้มันบ้างแล้วชนะมันบ้างเป็นของตามธรรมดา และนี่การภาวนากับลมหายใจเขาออกนี่ทำเพื่อจิตเป็นสุข ถ้าภาวนาไปภาวนาไปรู้ลมหายใจเขาออกไปจิตก็เริ่มหายเหนื่อย ทีแรกจะมีความรู้สึกว่าจิตหัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นเร็วนี่คืออาการเหนื่อยจากการงานมา ถ้ากำหนดรู้ลมหายใจเขาออกด้วยภาวนาด้วยภาวนาแบบสบายๆให้ใจตามสบายๆสักประเดี๋ยวเจียวใจจะเริ่มเรียบ การเต้นเร็วและเต้นแรงของใจจะเบาตัวลงจิตจะมีความสุข ตอนนั้นจิตเริ่มเป็นสมาธิเข้าเครื่องเข้าขั้นคณิกะสมาธิ